พิธีเปิดอย่างเป็นทางการกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญบนเวทีนะครับ ครับท่านประธานของเราครับท่านดร.สุเมธก็จะนำ คณะท่านผู้บริหารนะครับจากบนเวทีนะครับได้ทำการเกี่ยวข้าวนะครับ เรามานับพร้อมๆกันนะครับ 5 4 3 2 1 ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
ผมว่าเราทราบดีว่ามะลิเนี่ยที่ปลูกในประเทศไทยวันนี้ทั้งอีสานแล้วก็ภาคเหนือ3จังหวัดแต่หลักๆอยู่ทางภาคอีสานเป็นหลักเนี่ย ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีปริมาณข้าวเปลือกที่ปลูกได้เนี่ยประมาณสัก8 ล้านตันบวกลบนะครับขึ้นอยู่กับผลผลิตบางปีฝนดีฝนไม่ดี การจัดงานในวันนี้เป็นการ ถ้าพูดไปก็คือเป็นการเขี่ยลูกฟุตบอลนะฮะมันก็ต้องมีการเขี่ยลูกคือเพื่อประกาศ ศักดิ์ศรี เหมือนกับท่านดร.สุเมธได้กล่าวไว้ให้กับประชากรทั่วโลกและคนไทยรับทราบว่า เนี่ยประเทศไทยเนี่ย คือประเทศที่ปลูกข้าวหอมมะลิขาวดอกมะลิ105ซึ่งมีความโด่งดังไปทั่วโลก
เรียนถามท่านประธานนะครับ CEO เนาะ
ครับ CEO ครับ
คือมาที่เนี่ยผมสัมภาษณ์ชาวนาไปสองคน คนหนึ่งก็บอกดี คนที่สองก็บอกดี จริง ๆ มันดีทั้งหมดเลยนะฮะไม่มีส่วนเสียเลย มีปัญหาอะไรบ้างที่เราน่าจะแก้ไขปรับปรุงต่อไปให้มันดี
ถ้าในเชิงของวันนี้ที่เราทำโครงการนี้เนี่ยต่อรายบุคคลผมถือว่าค่อนข้างใช้ได้ นะครับแต่ว่าลักษณะของที่เราจะวันนี้เราศึกษาไปแล้วเนี่ยอันดับแรกเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์เนี่ยบังเอิญปีที่เราทำปีนี้เนี่ยเกษตรกร บางส่วนเนี่ยมีการเก็บเมล็ดพันธุ์ของตัวเองเอาไว้ ก็เลยเสียดายว่าเก็บไว้แล้วก็จะมาใช้เมล็ดพันธุ์ตัวเองมาทำการเพาะปลูก